สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Valheim หรือสักอย่างเนี่ยแหละเอาเป็นว่าเกมนี้นะครับ เราเคย cast เมื่อนานมาแล้วนะ แต่ว่าตอนนั้นก็ไปไม่รอดนะครับ <laughs> ผมก็เลยอยากจะมาเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นเลยดีกว่านะ แบบว่าเริ่มศักราชใหม่ซีรีส์ใหม่ไปเลยนะครับ นี่ก็คือนกอีกาที่เราต้องคุยนะครับ แล้วก็เกมนี้มีภาษาไทยด้วยนะครับ เย่ๆตบมือแปะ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  สวัสดีอีกายินดีต้อนรับสู่โลกที่10ของดินแดนนักรบนะก็คือฮูกิน ถูกส่งมาที่นี่เพื่อนำทาง หินก้อนใหญ่ที่อยู่รอบตัวเจ้านี่คือแท่นบูชานะ มันเป็นตัวแทนของผู้ถูกเนรเทศ แล้วก็เจ้าต้องฆ่ามันให้ครบจะได้ขึ้นไปยังวันฮาร่า เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ <laughs> วันนี้อีกแล้วอ๋อทำไมไม่พูดให้จบตั้งแต่เมื่อกี้เลยวะ นี่ก็นี่คือ เวกวิเชีย หรือเข็มทิศไวกิ้งโบราณนะ ศิลาเหล่านี้ก็จะกระจายไปทั่วดินแดน ซึ่งชี้ไปยังจุดทำพิธีกรรมของผู้ถูกเนรเทศ หากทำการตรวจสอบมันมันจะเปิดเผยสถานที่อัญเชิญของอิกเทีย ซึ่งเป็นเหยื่อตัวแรกนะครับ ที่เราต้องไปสังหารนะ โอเค หวัดดีหวัดดี โอ้อิกเทียอยู่นี่นี่เอง โอ้อยู่ใกล้บ้านเรามากกว่าที่คิดนะเนี่ย ไปหาเลยไหม เริ่มเกมมาแล้วปราบอิกเทียไปเลย ด้วยหมัดตะปูว้าวว้าวว้าวเลิกไร้สาระดีกว่า <laughs> เรามาสร้างของก่อนดีกว่าครับทุกคน เกมเอาชีวิตรอดแบบเนี้ยสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือการตัดไม้นะครับ เริ่มได้ ตัดรัวๆเลย ไม่ต้องห่วงอย่างอื่น ตัดอย่างเดียว ตัดทั้งวัน ตัดทั้งคืน นี่แน่ กวางเกวิงไม่สนใจนะครับ ต่อยอย่างเดียวต้นไม้ เพราะว่าตอนนี้เราวิ่งต่อยกวางไม่ทันหรอก เอ้ย อะไรของเจ้านกเนี่ย มีอะไรฮูกิน โอ้ย โอ้ย มาแล้วสัตว์ประหลาด นี่แน่ โอ้ย ได้ทักษะหมัดนะครับ ว้าว ว้าว นี่แน่ ต่อยอย่างเดียว ต้อง โอ้ย โอ้ย นึกว่าตายแล้ว นี่แน่ นี่คือนักรบผู้ยิ่งใหญ่ของ ดินแดนมนุษย์นะ จะมาตายด้วยสัตว์ประหลาดกิกกี้ได้ยังไง ช่องเก็บของของคุณ สิ่งของส่วนใหญ่ต้องคราฟเอา อย่างไรก็ตาม แค่หยิบของแล้ว เดี๋ยวมันก็เด้งเข้าตัวเองแหละ แค่นั้นแหละครับ แล้วเขาก็บอกว่า อย่าลืมสร้างขวานหินนะ ว่าแต่ที่นี่มันเป็นแอ่งหรือไงวะเนี่ย ทำไมมันเป็นแบบหลุมลึกลงไปเลยอะ โอ้โห เฮ้ย โคตรจ้าบอะตรงเนี้ย ดูดิ เฮ้ย สร้างบ้านแบบข้ามน้ำเลยป่ะ ข้ามน้ำข้ามทะเลสองฝั่งเนี่ย โคตรเฟี้ยว โอ้ย แหลกแหลก <laughs> เอ้า อีกาอีกแล้ว มันมีเรื่องเยอะจังเลยวะ ไม่คุยให้มันจบๆรอบเดียวละเนี่ย เสียเวลา คิดว่าว่างมากเหรอ นี่ไม่มีงานมีการทำหรือไงฮะอีกา ไม่ไปจิกหนอนเราฮะ จิกหัวคนทำไม อ้าว <laughs> อร่อยจัง <laughs> มันไปแอบกินอะไรมาน่ะ ถ้าเจอของว่างเข้าแล้วลองกินดูนะ เดี๋ยวมันก็จะเพิ่มทั้งพลังชีวิตให้ แล้วก็พละกำลัง แล้วก็จำไว้ด้วย เดี๋ยวก็หิวอีก เพราะงั้นก็กินไปเรื่อยๆแหละ นั่นนะครับ เห็นตรงซ้ายล่างไหม มันมีเวลาอยู่นะครับว่าอีก9นาทีเบอร์รี่จะหมดนะครับ แล้วก็ต้องกินเพิ่มนะ มาครับขวานหินเลย ได้ขวานหินมาแล้วจ้าครับกระบองด้วย เกมนี้พี่ช่ำมากๆ <laughs> เขากิมโม โอเค มาตัดต้นไม้กันครับทุกคน แต่ว่าต้นไม้เกมนี้อันตรายมากนะครับทุกคน เพราะงั้นทุกคนเวลาจะตัดต้นไม้ก็ระวังด้วยนะ โดยเฉพาะเกมเนี้ย <laughs> เกมนี้ต้นไม้ฆ่าคนได้ ถึงจะเป็นนักรบที่แข็งแกร่ง แต่ก็ถูกต้นไม้ฆ่า โอ้ช่างเป็นอะไรที่น่าสงสารจริงๆวัดเอ้ย เรียบร้อยแล้ว แปะแปะโอ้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 โห เอ้าสัตว์ประหลาดมาอีกแล้วไอ้เจ้านี่ มา ต้องเจอ เอ้ยกงจากนาราย นี่โอ้ย คมแฝก รอเก็บ โอเค เฮ้ย โคตรหนา มันอึดจังเลยวะ อ่ะ โอเค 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 โอ้ย นี่ไง นี่ไงทุกคน เห็นปะต้นไม้เนี่ย มันสามารถหักเป็นแบบทอดๆได้เว้ย ไอตัวไม้ damage ไอตัวไม้ซุงเนี่ยทุกคน มันมี damage ในตัวของมันเองนะ ถ้ามันไหลไปชนอะ หรือก็คือมันไหลชนเราตายได้นั่นเอง เนี่ยแบบนี้เลยอะ เนี่ยเห็นป่ะ เห็นป่ะ โอ้ ไม้มันโหดมากเลยนะครับ ตัดต้นไม้ต่อไป ชีวิตนี้อยู่ไม่ได้ ถ้าไร้ซึ่งต้นไม้ เพราะต้นไม้คือชีวิต เพราะชีวิตคือการต่อสู้ เพราะการต่อสู้ก็คือต้นไม้เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะเอาไม้ไปสร้างบ้านก่อนนะทุกคน <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ต้นนี้หักด้วยเจ๋งดิ โอ้โห แต่มันแข็งเกินไปเราตัดไม่ได้อะทุกคน ไอ้ต้นนี้น่าจะต้องใช้ขวานที่ระดับเหนือขึ้นไปนะครับ เหนือขึ้นไปกว่าขวานหินน่ะ ต้องรอคราฟของอ่ะ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราจะมาหาทำเลสร้างบ้านกันเลยนะ ซึ่งผมอยากจะสร้างบ้านตรงนี้นะครับ แบบว่าข้ามพื้นน้ำไปเลยเข้าใจป่ะ <laughs> โคตรเฟี้ยวมาบอกเลยทุกคน <laughs> โคตรเฟี้ยว โคตรเฟี้ยว โอ้ย แต่จะทำได้หรือเปล่า ผมก็ยังไม่มั่นใจนะ แต่ก็ คนมาอยากสร้างกันทำไมฟระ ใช่ไหมเล่า ใครก็อยากสร้างของเท่ๆนะ เอ้าค้างกูโท รู้สึกมันจะมีอีกามาคุยเลย สร้างของเสร็จ <laughs> อีกาไม่มาคุยเหรอ สร้างคอนเสร็จแล้วนะ ฮะ โอเค ไม่มาคุยก็ไม่มาคุย เอาสร้างเครื่องใช้ก่อน เฮ้ย เสียงปีกป่ะเมื่อกี้นั่นไง ยินดีที่ได้พบท่านโอเค เอามีอะไรโอ้สร้างค้อนเสร็จแล้วและนี่ก็คืออุปกรณ์ที่สามารถสร้างธงใหญ่หรือแม้กระทั่งป้อมปราการสูงเด่นได้เริ่มสร้างโต๊ะงานไม้นะโต๊ะงานไม้จะทำให้สามารถสร้างสิ่งอื่นๆได้โอเค โอ้ได้สร้างโต๊ะงานไม้แล้วโต๊ะงานไม้เนี่ยจะช่วยสามารถสร้างสิ่ง <laughs> เอ็งบอกแล้วไม่ใช่อะไรเนี่ยความจำสั้นนี่หว่านกความจำสั้นนะครับ อันนี้นี่สร้างพื้นเลย ตรงนี้แล้วกัน <laughs> สร้างบ้านนะครับสร้างบ้าน โอ้ยเดี๋ยวเราจะสร้างบ้านแบบเป็นแผ่นลอยนะครับ <laughs> เป็นบ้านอากาศ <laughs> โอ้ยไม่พอแล้วต้องใช้เสาแล้วทุกคน เกมเนี่ยเวลาจะสร้างบ้านอ่ะต้องใช้เสาด้วยนะไม่ใช่ว่าคุณจะสร้างแบบ Minecraft ได้นะทุกคนเข้าใจบ่ฮะเข้าใจบ่ โอ้ตรงนี้ก็ติดไม่ได้แต่เราก็ไม่มีวิธีวัดด้วยเอาวัดด้วยสายตาไปแล้วกันนะ สายตาสายยาย <laughs> สายรื่น <laughs> สายรื่น อันนี้ แล้วก็อันนี้ เจออีกอันนึง <laughs> นี่เรียบร้อยแล้วสร้างต่อได้เลยทุกคน โคตรเจ๋งอ่ะ โอเคเอาเท่านี้ไปก่อนแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวบ้านเราค่อยขยายเพิ่มนะคือถ้าเราเอาแต่สร้างบ้านเนี่ยเดี๋ยวเราจะไม่ได้พัฒนานะครับ สร้างบ้านทั้งคลิปอย่างนี้ก็ไม่เอานะเพิ่งเริ่มเองอ่ะเอาชีวิตรอดวันแรกมันไม่ควรสร้างบ้านใหญ่อะเนาะ งั้นเราจะสร้างบ้านแค่แบบพออยู่พอกินนะพออยู่พอกิน นี่เลย ตื่นเช้ามาพบกับอากาศที่ปลอดโปร่งและบ้านที่โปร่งโล่งสบายอากาศไหลถ่ายเทดี <laughs> บ้านในฝันเลยนี่หว่า แป๊บนึงนะขอสร้างของเพิ่มเติมก่อน หลังคาเกมนี้ต้องมีหลังคาด้วยนะทุกคนไม่งั้นเราจะใช้ไอ้นี่ไม่ได้นะใช้โต๊ะคราฟไม่ได้ สร้างแค่นี้ไปก่อนแล้วกัน โอ้ย อุ้ยนั่นมันหมูป่านี่หว่าทุกคน ดูหมูป่าตรงนั้นสิครับ ตรงนู่นมีหมูป่าอยู่ เดี๋ยวผมจะตามหมูป่าไปนะทุกคน เดี๋ยวผมจะไปกระทืบมันนะ ได้ทักษะย่องด้วย อยู่นิ่งๆนะครับถ้าอยู่นิ่งๆพลังจะรีถ้าเราย่องและเดินเนี่ยพลังเราจะลดนะครับ อาจจะเพราะว่าเหนื่อยมากตอนที่ย่อง เฮ้ย มันไม่รู้มาเอ้า มันรู้แล้วมันรู้ ไอหมูป่ามันสู้นะตัวเนี้ย หมูป่าโลกนี้มันโหดกระโดดทิ่มเราเลยอ่ะมันไม่หนีนี่เนี่ย เรียบร้อย โอ้โหย ได้เนื้อได้เศษเอ้ยได้ชุดหนังด้วย เจ๋งเด้ใส่เลย เฮ้ย โอ้ยแล้วก็ลืมบอกเลยนะครับอ้าวเมื่อกี้ผมใส่เหรอ ตัวละครที่ผมเล่นเนี่ยเป็นตัวละครหญิงนะทุกคนถึงสภาพจะเหมือนชายชาตรีก็เถอะ ในยุคแบบเนี้ยมันต้องมีกล้ามครับมันถึงจะ <laughs> เอาชีวิตรอดได้ โอ้ยต้นไม้เบเบเรต โอ้ยบ้านเอ้ยโอ้โหมันแอบตามนี่หว่า เฮ้ย ไอ้นี่มันโรคจิตชัวร์ๆโอ้แอบตามกลับบ้าน <laughs> นี่แน่ นกอีกแล้วหวัดดีเจ้านกต้องการอะไรฮะต้องการที่ซุกหัวนอนเหรอ ระวังสภาพอากาศให้ดีนะตอนกลางคืนมันหนาวมากแล้วก็ถ้าเปียกอยู่พละกำลังจะฟื้นฟูช้าลองหาที่ผิงไฟให้ตัวแห้งดูก็น่าจะดีขึ้น โอเคเราผิงเข้าไฟได้ไหม <laughs> ผิงแบบชาวบ้านไปเลยอ่ะ กลับมาที่บ้านแล้ว ตอนนี้โอ้ย ยกค้อนแล้วบ้านมืดตื้อๆเอาชิบหายแล้วรู้สึกมันทำลายบ้านพัง โอเคแป๊บนึงนะ จุดไฟก่อนมืดชิบหาย นี่ก่อนแล้วกัน โอ้ยบ้านดี <laughs> ไม่ใช่บ้านดีไม่มีอะไรที่พังนะครับปกติดีปกติดี เตียงนอนหมอนมุ้ง นอนเลยจ้า เอ้ย ขึ้นบนเตียงเลยเหรอ พักผ่อนให้หายเหนื่อยให้ <laughs> นายเหนื่อย <laughs> พักผ่อนให้หายเหนื่อยนอนหลับเต็มตื่นบนเตียงแล้วตื่นขึ้นมาอย่างสดชื่นมีพลังอีกครั้งแล้วตัวผมเป็นไรเนี่ยหนาวเหรอโอ้ยนี่คือค่าความหนาวสินะ โอ้เคยเห็นแต่แบบไอออกปากอันนี้ไอออกทุกส่วนของร่างกายเลย <laughs> เราจุดไฟไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ หน้าปากทางเข้าบ้านเลย เอาจุดไม่ได้ทำไมอ่ะ ไอ ฐานไฟเนี่ยทุกคนอาจจะไม่สามารถจุดบนพื้นไม้ได้นะถ้าผมเดาไม่ผิด ก็สมจริงดีนะถ้าจุดได้ก็ไหม้หมดอะดิเนาะ เอาไว้ตรงนี้แหละ ในเมื่อจุดไม่ได้ก็คงต้องจุดตรงนี้แล้วมีอะไรครับบางนี้ โต๊ะใช้ได้ยัง โอ้ยังเปิดโล่งเกินไป โอเคแป๊บนึงนะคือถ้าผมเดาไม่ผิดเนี่ยมันต้องมีเสาต่อขึ้นไปเว้ย อย่างนี้เหรอ โอ้ย ผมโทษครับไม่เคยสร้างบ้านมาก่อน <laughs> ผิดไปแล้ว ตรงนี้อาจจะได้นะ เฮ้ยต่อแบบมั่วทั่ว <laughs> ตรงนี้โอ้ยแดงแจ๋เลยอ่ะ ก็ลองตรงนี้ดูก่อนนะ โอเค ดูท่าไอ้ไม้ตรงนี้ไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่แต่มันก็ดูสวยดีนะ ดูเป็นบ้านที่มีสไตล์แปลกใหม่กว่าชาวบ้านดี เดี๋ยวสร้างเสาขึ้นไปแล้วกันนะครับทุกคน เสานี่เลย มีกั้นตรงนี้แล้วมันรู้สึกแปลกๆว่ะอันนี้นี่ โอ้โหจะขึ้นไปวางไงวะน่ะ <laughs> ต่อเสาเดินขึ้นไปนี่แหละวิถีช่างที่แท้จริง ช่างครับเราไปไม่ถึงฝั่งฝันนะทำไงดีเราก็แค่ต้องต่อมันให้เพิ่มยังไงล่ะ น้องๆหนูๆ <laughs> ไม้หมดแล้วนอนดีกว่า นอนแล้วเว้ยง่วง การนอนคือสายน้ำและความฝันก็คือปลาคุณตื่นแต่ตอนเช้ากับแหจับปลาที่ว่างเปล่า พอไปจับตอนไหนนี่ เฮ้ยทอนสูงไรค่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ย ออโรรา เพราะ part นี้เราตัดที่สร้างบ้านเสร็จสักระยะหนึ่งดีกว่าทุกคน <laughs> สำรวจค่อย part หน้านะ part นี้เอาสร้างบ้านเสร็จไปก่อนแล้วกันสร้างที่อยู่นะครับ เกมนี้ผมก็ไม่เคยเล่นด้วยเดคือตอนที่ผมเคยเล่นอ่ะผมก็ไม่ได้เล่นไปไกลหรอกก็แค่สร้างบ้านเสร็จ ตีกวางอะไรนิดหน่อยๆผมก็พอแล้วยังไม่ได้ไปต่อเลยก็คือผมไม่รู้ว่าเกมนี้มันทำอะไรได้บ้างนะครับแต่ก็ค่อยทำไปทีละนิดแล้วกัน เล่นไปเรื่อยๆสบายๆนะครับเล่นตอนไม่มีคลิปอัดอ่ะ ใครอยากดูก็เข้ามาดูก็เป็นพระคุณอย่างมากเลย นี่เลย ย่าง <laughs> เสียงที่มันเหมือนกับมีอะไรสักอย่างพังมันคือเสียงอะไรวะ แป๊บนึงรอย่างอาหารก่อนนะครับเกมเนี่ยเราต้องรอด้วยนะคือถ้าอาหารมันปล่อยไว้นานเกินไปมันจะไหม้นะทุกคน โอเคจบที่ตรงนี้กันเลย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามชมนะครับจะเป็นเกมนี้หรือว่าจะเป็นเกมอื่นก็แล้วแต่ช่วงเวลาแล้วก็วาสนาของพวกเรานะทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย ไม่เนียนไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ ต้องมีประตูแล้วว่ะ